สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายกิตก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกต่อค่ะพี่น้องค่ะคดีชมพู่เนาะค่ะเนาะกะมาอัปเดตลุงพลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะกับหมอปลาแล้วก็กับทนายเด้อค่ะเด้อที่เพิ่นไปยื่น เทปสนทนาพิเศษนะพี่น้องค่ะให้ผู้การจังหวัดแม่นบ่พี่น้องคะว่าเป็นหยังจังเงียบนะพี่น้องคะก็ไปยื่นตั้งโดนแล้วแม่นบ่บ่ทันมีหยังเกิดขึ้นอีกนะพี่น้องคะว่าเงียบแม่นบ่บาดทีนี้ทนายกับคุณหมอปลากับลุงพลน่ะปรึกษากันแล้วเด้อค่ะเด้อเพิ่นจะเอาเอกสารอันนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะไปยื่นกับผบ.ตร.คนใหม่เด้อค่ะเด้อสิเป็นเพิ่นสิมาเป็นผบ.ตร.นะพี่น้องคะเพิ่นจะไปยื่นค่ะพี่น้องคะแล้วบัดนี้เพิ่นก็ให้สัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะผบ.ตร.คนใหม่นี่ล่ะพี่น้องคะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะดูแลคดีชมพู่ให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นสิบ่ปล่อยคดีนี้ว่าเถาะพี่น้องคะบาดนี้เฮาก็มีความหวังใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะเพราะท่านตำรวจชุดนี้น่ะพี่น้องคะเพิ่นบ่ทำงานแม่นบ่อันผบ.ตร.คนใหม่ขึ้นมาน่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นจะมาดูแลคดีนี้เนาะแล้วคุณลุงพลแล้วก็คุณหมอปลาแล้วก็คุณทีมทนายค่ะพี่น้องคะจะเอาเอกสารไปยื่นเด้อค่ะเด้อไปยื่นเร็วๆวันนี้นะคะพี่น้องคะไปยื่นกับผบ.ตร.คนใหม่ที่ว่าผบ.ตร.คนใหม่น่ะพี่น้องคะเพิ่นจะไปยื่นกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ความหวังเฮามีมาแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะตำรวจชุดนี้เพิ่นว่าทำงานแล้วทำงานช้าแม่นบ่นั่นล่ะ แล้วสำหรับผบ.ตร.เพิ่นก็บอกแล้วก็เพิ่นก็มาอันเขาเอิ้นหยังล่ะให้สัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะก็แบบว่า ให้ความหวังกับเฮานี่ล่ะเพิ่นแบบว่าจะ ดูแลคดีนี้ให้แบบว่าให้ได้ตัวคนร้ายให้ได้ล่ะพี่น้องคะแบบว่าสิบ่เงียบคือชุดนี้เนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้สำหรับลุงพลเด้อค่ะเด้อ นักข่าวก็ถามเนาะค่ะเนาะว่าอันคิดจังใดกับที่แบบว่าตำรวจที่แบบว่าไปกระซิบข้างหูป้าแตนบอกป้าแตนว่าอันลุงพลเว้าบ่เบิดลุงพลอาจจะโกหกก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับลุงพลเราบอกว่าเฮ็ดจังซี่บ่ถูกต้องแล้วลุงพลเราว่าเราก็ฮู้ว่าเป็นผู้ใดนำเนาะค่ะเนาะแล้วว่าตำรวจคนนี้เราฮู้ค่ะพี่น้องว่าเป็นผู้ใดพร้อมแล้วกะเราก็ขอท้าสาบานเด้อค่ะเด้อแล้วขอท้าตำรวจคนนี้พี่น้องคะถ้าบ่เชื่อเราเด้นะ เราขอไปสาบานอยู่ถ้ำภูผาแอกอันเก่าที่เราเคยสาบานนะพี่น้องคะคันกล้าไปสาบานกับเราเราก็ไปสาบานเนาะค่ะเนาะเพราะเราเว้าจริงทุกอย่างเราเว้าเบิดซุอย่างแล้วพี่น้องคะเราก็ยังบ่เชื่อเราบ่ยังไปกระซิบยังไปถามเมียเราแม่นบ่ไปบอกเมียเราในมื้อที่มื้อไปยื่นเอกสารนะพี่น้องคะว่าลุงพลอาจจะเว้าบ่เบิดแล้วก็ลุงพลอาจจะโกหกป้าแตนแม่นบ่ ที่ป้าแตนออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพี่น้องคะบาดนี้ลุงพลเราก็แบบว่าเสียใจในข้อนี้พร้อมเด้อค่ะเด้อว่าตำรวจเป็นหยังจังบ่ถามเราเป็นหยังจังบ่ถามลุงพลเป็นหยังจังไปถามเมียจังซั่นนะพี่น้องคะนั่นล่ะลุงพลเลยบอกว่าให้ไปสาบานกันบ่คันแน่จริงประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะคันคุณตำรวจแน่จริงก็ไปสาบานว่าซั่นลุงพลว่าเนาะค่ะเนาะตามเราก็ฮู้เด้พี่น้องคะว่าเป็นผู้ใดเราฮู้พร้อมเด้อค่ะเด้อสำหรับลุงพลเนาะค่ะเนาะบาดที่นี่ก็เราก็ ว่าอันเห็นด้วยค่ะพี่น้องคะจะไปยื่นเอกสารน่ะกับพี่น้องคะเห็นด้วยเด้อค่ะเด้อสิไปยื่นผบ.ตร.คนใหม่ค่ะพี่น้องคะกะในเร็ววันค่ะพี่น้องเนาะบาดที่เรื่องข่าวคุณอุ๊บวิริยะค่ะพี่น้องคะคุณอุ๊บวิริยะก็สิไปแจ้งความคือกันเด้อเพราะว่าเรื่องของลุงพลมันเป็นเรื่องราวแบบว่าใหญ่โตไปกว่าเก่าอีกแล้วค่ะพี่น้องคะเพราะมันมีคนกลุ่มว่าบ่ดีกลุ่ม จุดประสงค์กลุ่มที่แบบว่าจุดประสงค์ร้ายกับลุงพลนะพี่น้องคะเพิ่นไปต่อคลิปตัดต่อกับคุณอุ๊บวิริยะกับลุงพลแม่นบ่ที่เป็นทำนองบ่ดีนะพี่น้องคะเป็นแบบว่าบ่เหมาะสมนั่นละบาดที่นี่คุณอุ๊บวิริยะลาวก็สิไปแจ้งความอันปอทเด้อค่ะเด้อลาวสิเดินทางไปแจ้งความปอทไวๆนี่คือกันค่ะพี่น้องคะสำหรับคุณอุ๊บเนาะค่ะเนาะมันทำให้เราเสียหายนะพี่น้องคะมันแบบว่าเป็นแบบว่าบ่เหมาะสมนะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะเราสิไปแจ้งความว่าเถาะลุงพลกับคุณอุ๊บวิริยะคุณอุ๊บวิริยะนี่สิไปแจ้งความเด้อค่ะเด้อไปแจ้งความกับกลุ่มที่แบบว่าบ่หวังดีกับลุงพลเนี่ยประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับลุงพลเนาะค่ะเนาะก็มีแต่เรื่องยุ่งยากค่ะพี่น้องคะคนแบบว่าบ่ชอบก็มีคนแบบว่ากลั่นแกล้งก็ยังมีเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เด้อบัดที่นี่มันก็เป็นเรื่องราวแบบว่าใหญ่โตไปแล้วพี่น้องบัดที่นี่บ่แม่นแต่เรื่องคดีเด้อบัดที่นี่มันเป็นเรื่องราวของอันคุณอุ๊บสิไปแจ้งความกับปอทนำเด้อค่ะเด้อเป็นภาพบ่เหมาะสมอะนะ นั่นล่ะค่ะบาดที่นี่ก็สิมาอัปเดตเรื่องกุญแจพร้อมเด้อค่ะเด้อเรื่องกุญแจเรื่อง อันที่อันนี้ก็สำคัญคือกันค่ะพี่น้องค่ะเรื่องกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ค่ะพี่น้องค่ะอันเขายังหลักฐานน่ะพี่น้องค่ะเนาะบาดที่นี่กุญแจมอเตอร์ไซค์อันที่ไปตกหล่นอยู่ใกล้ศพน้องชมพู่น่ะพี่น้องค่ะเป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์เวฟ125เด้อค่ะเด้อ ฮอนด้าเวฟ125ว่าซั่นพี่น้องค่ะแล้วบาดที่นี่มันก็มีคนมายอมรับค่ะพี่น้องค่ะว่าเป็นกุญแจของเจ้าของว่าซั่นก็คือว่าชื่อว่านาย คือชื่อว่านายสนธยาเด้อค่ะเด้อที่เป็นเพื่อนของคุณแอมค่ะพี่น้องค่ะคุณแอมเป็นไผคุณแอมก็เป็นลูกของคุณพูนสุขค่ะพี่น้องค่ะเป็นลุงของน้าเสริมคุณแอมน่ะเป็นหลานน้าเสริมเนาะค่ะเนาะคุณสนธยาเนี่ยเป็นเพื่อนของคุณแอมค่ะพี่น้องค่ะไปยอมรับว่าเป็นกุญแจเจ้าของว่าซั่นอันนี้เป็นข่าวเก่าเด้อพี่น้องค่ะแต่เอาก็มาเว้าใหม่ค่ะพี่น้องค่ะเนาะเพราะมันก็สำคัญน่ะมันสิเป็นโยงประเด็นเกี่ยวกับนี่บ่เฮาก็มาวิเคราะห์กันเด้อค่ะเด้อเพราะว่า รถมอเตอร์ไซค์น่ะรถมอเตอร์ไซค์ของคุณน่ะสนธยาน่ะพี่น้องคะเป็นมอเตอร์ไซค์ ฮอนด้าเวฟ100พี่น้องฮอนด้าเวฟ100บาทที่นี่เราก็บอกว่าเราขายไปแล้วว่าซั่นพี่น้องคะเป็นหยังเราจังแบบว่ามันยอมรับเป็นของเราเนาะค่ะเนาะเราว่าตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วเราเฮ็ดเราเอากุญแจใส่ถุงส่งพี่น้องคะใส่กุญแจที่ถุงส่งขึ้นไปในบนภูเขาภูเหล็กไฟแม่นบ่บาดที่นี่กุญแจแล้วเหียถุงส่งพี่น้องนั่นล่ะเราว่าแต่ 4-5 ปีแล้วว่าซั่นบาดที่นี่เพิ่งมาพ้ออันตอนนี้น้องชมพู่อันเสียชีวิตแม่นบ่พี่น้องคะตกอยู่ข้างๆศพน้องแม่นบ่พี่น้องคะใกล้ๆแม่นบ่บริเวณนั่นล่ะพี่น้องคะนั่นล่ะเรามายอมรับแม่นบ่สิมายอมรับแล้วมันแม่นบ่พี่น้องคะเพราะว่าเราว่ากุญแจของเราว่าซั่นแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเรามันเป็น Honda Wave 100เด้กุญแจพวงนี่บ่แม่นดอกเดียวเด้อพี่น้องจ๋ากุญแจเป็นพวง กุญแจพวงนี่นี่เราว่าเป็นของเราว่าซั่นตกตั้ง 4-5 ปีแล้วคัน 4-5 ปีแล้วยายจิตไปเบิ่งกุญแจพวงนั้นแล้วเด้อค่ะเด้อในคลิปน่ะพี่น้องคะมันเป็นพวงใหม่เด้พี่น้องคะมันบ่ทันได้เก่าถึง 4-5 ปีเด้ถ้าแม่นว่า 4-5 ปีมันคือจังบ่มีสนิมสนามอนแม่นบ่พี่น้องคะนั่นล่ะมันมีแค่อันฮอยไฟไหม้นะพี่น้องคะแล้วก็เพราะว่ามีคนไปยอมรับแล้วแม่นบ่พี่น้องคะตำรวจก็ตัดประเด็นนี้ออกไปแม่นบ่นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเพราะว่ามันมีคนไปยอมรับว่ากุญแจของเพิ่นแม่นบ่แล้วรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นอยู่ไสเพิ่นว่าขายไปแล้วพี่น้องคะบัดทีนี้ก็เลยถามว่าเอ้าขายไปได้จังใดเพราะอันบ่มีกุญแจพี่น้องบัดทีนี้เราก็เลยตอบว่าคนที่ซื้อไปน่ะเขาบ่เอากุญแจ เขาซื้อไปแบบว่าสิต่อสายตรงขับนะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ ว่าลาวขายไปแล้วว่าซั่นพี่น้องนั่นละ แล้วพี่น้องคิดว่าจั่งใดว่ากุญแจมอเตอร์ไซค์เวฟฮอนด้า 125 เนี่ย มันใช้ได้กับรถมอเตอร์ไซค์เวฟ 100 บ่ นั่นละ เพราะยายกิจบ่เคยขี่รถมอเตอร์ไซค์อันโดนแล้วพี่น้องคะ เลยบ่รู้ว่ากุญแจรถมอเตอร์ไซค์คันอื่นน่ะมันใช้ได้กันคันเดียวกันบ่นะ เพราะว่าพวงกุญแจดอกนี่มันเป็น 125 เด้อค่ะเด้อ เวฟน่ะ ฮอนด้าเวฟ 125 แต่ว่ารถของคุณน่ะ สนธยาเนี่ย มันเป็นเวฟ 100 พี่น้องคะ นั่นล่ะ มันใช้อันเดียวกันได้บ่ กะมาวิเคราะห์ซอยกันเด้อค่ะเด้อ ว่ามันเป็นจั่งใด เพราะว่าลาวก็เป็นเพื่อนสนิทคุณแอมแม่นบ่ คุณแอมก็เป็นหลานของน้าเสริมแม่นบ่พี่น้องคะ มันก็อยู่ละแวกเดียวกันน่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ แล้วบัดทีนี้ อ้าว บัดทีนี้ก็มาเว้าถึงเรื่องนี่อีกพี่น้องคะ เรื่องเก่าอีกละ เฮาก็มาเว้าใหม่ เพราะมันอยู่ใน เขาเอิ้นอิหยัง มันอยู่ในแบบว่าละแวกเดียวกันน่ะ มันสิเชื่อมโยงมาฮอดกันได้บ่น่ะพี่น้องคะ ฟังเด้อ เพราะว่ามื้อวันที่ 11 ซุมผู้หญิงไปหาน้องแม่นบ่พี่น้องคะ หาน้องคุกกลุ่มแรกไปแม่นบ่ เจ้าจำได้บ่ที่ข้อยเคยเว้าคลิปไปแล้วแม่นบ่พี่น้องคะ ที่ขึ้นไปกำลังสิไปฮอดน้องแม่นบ่ ที่เฮ็ด ที่หม่องน้องเสียชีวิตแม่นบ่พี่น้องคะ แล้วมันมีกลุ่มอยู่ข้างล่างอะพี่น้องคะ กลุ่มอยู่ข้างล่างนี่เอิ้นบอกว่า เห็นน้องชมพู่แล้ว เห็นน้องชมพู่แล้ว น้องอยู่โรงเรียนบ้านกกอก ลงมา เห็นแล้วจั่งซี้นะพี่น้องคะ แม่นบ่ มีคนตะโกนขึ้นไปแม่นบ่ ซุมแม่ญิงหมู่นี้พวกเพิ่นก็เลยพากันลงมาแม่นบ่พี่น้องคะ แม่ญิงหกคนนี่แม่นบ่ พากันลงมาแม่นบ่ พอลงมาแม่นบ่พี่น้องคะ อยู่ตีนเขาเนี่ย ถ้าว่าได้ยินเสียงตะโกนอยู่ก็เลยพากันลงมาแม่นบ่ พออยู่ตีนเขาน่ะพี่น้องคะ บัดเจอกลุ่มพ่อน้องชมพู่ กลุ่มน้าเสริม กลุ่มคุณพูนศรีที่แบบว่าลุงของน้าเสริมแม่นบ่ แล้วก็กลุ่มคุณสมบัติพี่น้องคะ แล้วอีกคนหนึ่ง มันเป็นหกคนนะพี่น้องคะ อยู่ในกลุ่มนี้แม่นบ่ นั่นละ แล้วเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเสียงผู้ใดเอิ้น แต่ว่าเป็นคนในกลุ่มนี้เอิ้นแม่ ผู้หญิงคนนั้นเพิ่นก็ยืนยันจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ ว่ากลุ่มนี้เอิ้น แต่ว่าบ่ฮู้เป็นเสียงผู้ใดเอิ้น แล้วคือเอิ้นว่าเห็นน้องแล้ว เห็นน้องแล้ว น้องก็บ่ทันได้เห็นนะพี่น้องคะ แม่นบ่ คือสิเอิ้นน้องแบบว่าคล้ายๆว่า ดักกลุ่มผู้หญิงไว้ว่าบ่อยากให้ไปขึ้นตรงจุดตรงนั้นน่ะพี่น้องคะ พวกเพิ่นก็เลยพากันลงมาแม่นบ่ มันก็เชื่อมโยงกันแม่นบ่พี่น้องคะ คิดซอยกันเบิ่งน่ะ มันเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ คันว่าซุมคุณสมบัติแม่นบ่พี่น้องคะ กลุ่มคุณสมบัตินี่แม่นบ่ ที่บอกเว้านี่พี่น้องคะ ที่ไปหากับกลุ่มพวกลุงพลแม่นบ่ ที่ผู้ใดว่าเห็นอันงูน่ะพี่น้องคะ กับพวกคุณสมบัตินี่แหละว่า เจองูแล้วพากันโดดออกจากที่แบบว่ากำลังสิไปเจอศพน้องน่ะพี่น้องคะ แม่นบ่ กำลังสิไปฮอดแม่นบ่ กับคุณสมบัติแม่นบ่ เจอน้องเป็นคนแรกแม่นบ่พี่น้องคะ แต่ว่ากระโดดออกว่าเจองูน่ะ กลุ่มคุณพวกน้าเสริมหรือว่าคุณสมบัติหรือกลุ่มนี้แม่นบ่พี่น้องคะ กลุ่มพวกลุงพลแม่นบ่ ขึ้นไปแม่นบ่ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ว่าเจองูเนี่ย งูอีหยังล่ะพี่น้องคะ คือแบบว่าเฮ็ดคล้ายๆแบบว่าบ่อยากให้เจอบ่พี่น้องคะ หรือว่าจั่งใดล่ะ เจองูอีหลีบ่ งูโตใหญ่บ่ หรืองูน้อยแหม ตำรวจคือยังบ่ไปถามแม่นบ่พี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ คุณสมบัติเป็นไผบัดสิว่าเนาะ เป็นเพื่อนสนิทของคุณพ่ออนามัยค่ะพี่น้องคะ พ่อชมพู่น่ะเป็นเพื่อนสนิทกันน่ะพี่น้องคะ แล้วก็กลุ่มเดียวกันแม่นบ่พี่น้อง กลุ่มที่ไปเห็นน่ะพี่น้อง ที่ว่าเห็นว่างูเนี่ยกระโดดออกเนี่ยพี่น้อง นี่ล่ะเนาะ ยายกิ๊กก็ว่างงอยู่ค่ะพี่น้องคะ มันอยู่ในละแวกเดียวกันนี่นะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มาอัปเดตให้ฟังเด้อค่ะเด้อ นี่ละ เรื่องกุญแจพี่น้องคะ กุญแจรถเนาะค่ะเนาะ นั่นละ กุญแจรถน่ะ มันเป็นของคุณสนธยา เพิ่นก็มายอมรับว่าเป็นของเพิ่นแม่นบ่พี่น้องคะ แต่รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นแบบว่าเวฟ ฮอนด้าเวฟ 100 เด้พี่น้อง บักกุญแจเพิ่นไปรับว่าเป็นของเพิ่นนั่น ที่ว่าสิหายอัน 4-5 ปีที่แล้ว นั่นเป็นเวฟ 125 พี่น้อง นั่นละ มันใส่อันเดียวกันบ่ ตำรวจก็บ่เอาไปในสำนวนบ่พี่น้องคะ เพราะเพิ่นไปยอมรับเป็นของเพิ่นแม่นบ่ ว่าตกหายนั่นน่ะ 4-5 ปีแล้วว่าซั่น แต่ดูกุญแจเป็นใหม่ๆ นี่พี่น้อง นั่นล่ะ กะเฮาก็แค่วิเคราะห์เด้อค่ะเด้อ อันนี้แค่เป็นมาวิเคราะห์ บ่อยากฮู้แม่นบ่พี่น้องคะ มันเป็นเรื่องจั่งใดแม่นบ่ แต่ตำรวจน่ะเงียบพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ สรุปแล้วยายกิ๊กก็มาสรุปหัวข้อมื้อนี้เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ คือว่ามาวิเคราะห์กับมาสรุปกับมาอีหยังทุกอย่างให้เว้าให้ฟังล่ะพี่น้อง หนึ่งก็คือสรุปแล้วว่า คุณหมอปลากับทนาย กับลุงพล สิไปเอาเอกสารสำคัญไปยื่นให้ ผบ.ตร. คนใหม่ค่ะพี่น้องคะ เพราะตำรวจชุดนี้คันสิทำงานช้าหรือเงียบอะนะ เพิ่นสิไปยื่น เพิ่นก็เห็นด้วยกันพี่น้องคะ มันสิไปยื่น แล้วสอง แล้วก็คุณอุ๊บวิริยะก็สิไปแจ้งความ ปอท. คนที่เอาแบบว่าคลิปวิดีโอบ่เหมาะสมสำหรับลาวกับลุงพลน่ะพี่น้องคะ นั่นลาวก็สิไปแจ้งความเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ กุญแจ พวกเจ้าพิมพ์มาบอกข้อยแหน่เด้อว่ากุญแจเวฟ 100 ฮอนด้าเวฟ 125 ใส่ได้กับรถมอเตอร์ไซค์เวฟ 101 ได้บ่พี่น้องคะ สำหรับมอเตอร์ไซค์ลาวก็ขายไปแล้วเด้อค่ะเด้อ เขาไปถามนะพี่น้องคะ ลาวก็ขายไปแล้วว่าซั่น ขายด้วยแบบว่าบ่มีกุญแจพี่น้องคะ นั่นละ ขายไปแบบบ่ต้องมีกุญแจเนาะค่ะเนาะ เพิ่นขายไปแล้วว่าซั่นเถาะ จะขายจริงบ่จริงก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้องคะ เพราะบ่ได้สอบสวนแม่นบ่ เฮาเลยบ่รู้ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะมาอัปเดตให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ แค่มาวิเคราะห์เด้อค่ะเด้อ มีหยังก็เขียนมาพิมพ์บอกยายกิ๊กค่ะพี่น้องคะ ว่ามันเป็นไปได้บ่ กุญแจน่ะ เรื่องกุญแจน่ะพี่น้องคะ แล้วก็ส่วนคุณหมอปลาก็สิไปยื่นเอกสารกับ ผบ.ตร. คนใหม่ต่อไปค่ะพี่น้องคะเนาะ นั่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ